เห็นหยังบ่จ้าพี่น้อง บ้านอยู่ใกล้คลอง ติดคลองนะจ้า มาอยู่นี่เพิ่งจะเคยเห็นนี่ล่ะจ้า นี่โตใหญ่ๆ จั่งซี้ แต่กี้ก็มีแต่ลูกเต่าโตน้อยๆ เนาะ มาหากิน เพิ่นมาหากิน บ่เฮ็ดหยังดอก บ่ทำหยังดอก ขอถ่ายรูปถ่ายวิดีโอซื่อๆ บ่ทำหยังดอกจ้า ออนซอนบ่จ้าพี่น้อง บ่เฮ็ดหยังดอก บ่เฮ็ดหยังดอก ตัวใหญ่คักเนาะพี่น้องเนาะ ข้อยก็บ่กล้าจับ อยากจับหลัง อยากจับบาย อยากบายหลังแหม ให้บายแหน่เปียง บายได้บ่ ขอจับขอบายแหน่ บ่เฮ็ดหยังดอกเด้อ ขอจับขอลูบขอคลำแหน่เถาะ เออ มาตัวใหญ่คักแท้ เห็นบ่จ้า เห็นหยังบ่พี่น้อง ส่องหาเอาเด้อพี่น้องเด้อ ตัวใหญ่แฮง ตัวใหญ่คัก ขึ้นมาจากคลองนี่ล่ะจ้าเนี่ย อยู่ใกล้คลอง ว่าหยังเสียงดังควักควักควักพะนะ ออกมาส่องเบิ่ง มาหากินเนาะ เบิ่งทรงเนาะ ขึ้นบกมา มาหาเที่ยว มาหาเที่ยวติ บ่เฮ็ดหยังดอก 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 มาให้โชค เพิ่นมาให้โชคเฮาพี่น้อง โชคโชคหมานหมานเนาะ เพิ่นว่าผู้ใดพ้อพบเจอเต่าก็คือ สิ่งดี มีแต่สิ่งดีๆ สิ่งมงคลเข้ามา มีแต่สิ่งดีๆ ล่ะจ้า เนาะ เพิ่นสิตกใจเนาะจ้าเนาะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้เด้อจ้าเด้อ โชคดีมีชัยกันสุคนจ้าพี่น้อง